อ่ะ
บรรยายบรรยาย
ตอนนี้นะครับ
นะอันนี้ก็คือ
คืออะไรครับเนี่ย เราเอาข้าว
ข้าวที่เราลวกนะครับ
ที่ลวก สุกยังครับ
ก็สุกประมาณ 80% นะฮะ
สุก 80% นะฮะ
แล้วก็เทลงเลย
แล้วก็เทลงเลย โอ้เอาแค่ 80% เนาะ
ใช่แล้ว
โอ้ครับ นี่คุณผู้ชมฮะตอนนี้นะครับ เรากำลัง เสร็จสิ้นไปแล้วครับ 90% ถ้า 100% เมื่อไหร่นะครับติดตามตอนต่อไป แล้วเราจะไลฟ์สดในการรับประทานอาหารในครั้งนี้ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นานๆนะฮะท่านจะได้รับประทาน ข้าวหมก ต้นตำรับ นะฮะ ฮารุน ติดตามเพจนะฮะ เพจอะไรนะเกี่ยวกับอาหาร
อาหารข้าวหมก
ชื่อข้าวหมกใช่ไหมฮะ
ข้าวหมก
ข้าวหมกฮารุนเปล่า
ข้าวหมก บิรยานี
เบริยานีข้าวหมก โอ้ยเบริยานีโอ้ออกเสียงถูกไหมเนี่ย นะฮะ ให้ดูฮะ โอเค ตอนนี้ นะฮะ